นี่ครับ ต้องเอาอันนี้ออกนะครับพลาสติกออกเพราะว่า แดดจะเข้าง่ายเดี๋ยวครับป๋าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อตอนเราทำใหม่ๆเนี่ย ทำที่จะให้ตัวจุลินทรีย์มันเกิดเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับแสงอย่างเดียวมันต้องอยู่กับร่มด้วย
อ๋อ
ถ้ามันอยู่กับแสงอย่างเดียว ตายไหมมันก็ตายมันเป็นสิ่งมีชีวิตแต่มันร้อนเกินขนาดมันก็ตาย
โอ้ครับ
ใช่ปะล่ะ
ถ้าตายก็ลักษณะยังไงครับ
ตายมันก็จะ
เป็นสีอะไรครับ
มันก็จะไม่กระจายตัวไงมันก็จะค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นทุกที
ครับ
ตอนนี้ตัวจุลินทรีย์ที่เราเห็นมันเป็นสีแดงมั่ง สี เขียวมั่งสีขี้ตะไคร่น้ำมั่งนั่นน่ะมันใช้ได้หมดแหละมันเป็นตัวจุลินทรีย์
อ๋อ
สีน้ำมันถึงได้เปลี่ยน
สีน้ำ
ยิ่งตัวจุลินทรีย์เยอะมันก็เปลี่ยนสีได้เยอะ ได้หนาขึ้นได้ชัดขึ้น
อ๋อครับ
ควรจะทำให้มันเป็นรุ่นจุลินทรีย์ ไม่ใช่ทำมั่ว
อ๋อครับ
เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราใช้รุ่นนี้อยู่รุ่นที่ทำ ครั้งที่หนึ่งเอาไปใช้แล้วมันเป็นยังไง เอาครั้งที่สองรุ่นที่สองไปใช้แล้วมันเป็นยังไงเราถึงจะได้รู้การแตกต่าง
ครับ